ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี ครับพี่ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกครับพี่ แต่ท้ายยังมีองค์สามร้อยคู่ละห้าร้อยนะครับพี่อย่าลืมนะครับพี่ฝากช่องน้องนับดาวด้วยนะนะครับพี่ช่องเดียวกับอ่ามันธนาจองปันตะนะพี่นะเขาเปลี่ยนชื่อช่องเลยพี่นะส่งจริงขายจริงครับพี่ อ่าผมการันตีได้ครับพี่ว่าผมมาขายมาเป็นพัน อี พี แล้วพี่นะ ส่งจริงขายจริงนะครับพี่ครับพี่เดี๋ยวดูกันองค์แรกก่อนนะพี่นะ นี่ พี่ลืมนะพี่นะ search เข้าไปดูใน YouTube เลยครับพี่ช่องนับดาวครับก็จะขึ้นตอนนี้น้องเขามีหกสิบเจ็ดสิบ อี พี แล้วมั้งป่านนี้ครับ เขามีไลฟ์ทุกวันนะ นี่พี่เป็นพระร่วงครับพี่เนื้อสำริด นี่โคตรเก่าเลยพี่พระร่วงนี่พี่ ขนาดบูชา นี่เก่ามาก นี่ครับพี่ทำแท่นขึ้นหิ้งนะโคตรสวยเลยพี่ นี่ครับประดับบารมีนะพี่นะ นี่โคตรเก่าโคตรสวยเลยพี่นี่อดก้นดินไทยครับ นี่ครับพี่เอาเก้าร้อยบาท เก้าร้อยครับพี่ปลายทางบวกห้าสิบบาทนะโอนเงินสดส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางรับของกันด้วยนะครับพี่ สั่งทิ้งสั่งขว้างครับพี่สั่งแล้วไม่รับครับ แต่ผมจะบอกชื่อนามสกุลนะ เพราะว่าช่องอื่นเขาก็โดนกันหลายคนครับพี่ นะจะได้แบบเป็นภูมิคุ้ม กัน ไว้อะพี่ อ่าใครเป็นแล้วรับดีนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับพี่หรือว่าใครไม่สะดวกรับเบอร์ต้นโทรมาพี่ไม่ว่างนะต้นหรือพี่ยังไม่สะดวกอะไรเงี้ย เราก็ไม่ว่าครับอันนี้โทรแล้วหายไม่รับของเงี้ยครับพี่ แต่พี่ดูกันองค์แรกเลยพี่เพิ่งได้มา เป็นงาแกะพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญครับ งาแกะองค์นี้แกะสวยพี่พี่ดูจมูกคมๆครับ ครับองค์นี้มีปากยิ้มโอ้น่ารักมากเลยครับพี่ หายากนะพี่นะ นี่ครับเพิ่งได้มาวันนี้เอง นี่ครับเป็นงาแกะพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญ จานมือพี่นี่หลวงพ่อตั้งใจจานมากเลย เนี่ยเก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าขึ้นคอได้เลยพี่ นี่ครับแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีเยอะทั่วไปนะพี่นะ สร้างน้อยพี่เนี่ยครับงาสร้างน้อย ให้เก็บได้เก็บนะพี่เก้าร้อยบาทจ้า วันนี้สวยๆเยอะ พี่ ลิงจับเข่าสวยปึ๊ก ลิงจับเข่านี่ หรือหนุมานจับเข่าพี่ดู สวยมาก สวยสุดๆเลยพี่ เก่านะ เก่า นี่ไปดู นี่ นี่มีโคตรเก่าหนุมานจับเข่าหลวงปู่สุน สุดๆเลยเอาเก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เขาขายกันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ขายได้แล้วพี่งาเนี่ย ผมขายเท่านี้ครับพี่เผื่อพี่ไปออกต่อนะ แล้ว นี่พี่ดู นี่ลิงจับหลักพี่ดูหน้าดิแกะโคตรสวยเลยพี่ นี่ ลิงจับหลักพี่ดูครับโอ้โหนี่โคตรสวยเลยพี่ดูหน้าดิ การแกะนี่ปานีตมากครับพี่ ปานีตมากครับพี่ สวย สวยสุดๆพี่แป๊บนึงนะ เปลี่ยนกล้องก่อน นี่เห็นไหม สวยนะ นี่กระบองใหญ่ๆเลยพี่สวยครับงาแกะครับพี่ ตั้งใจจะขายพันห้าด้วยซ้ำเนี่ย แต่ผมขายเก้าร้อย ถือว่าเป็นโปรโมชั่นนะเก้าร้อย นะและนี่ครับพี่อีกหนึ่งตัว หลวงปู่สุนนะนี่ก็ หนุมานนี่พนมหรือหนุมานถวายแหวนนี่โคตรสวยเลยพี่ นี่ศิลปะหลวงปู่สุนเลยพี่เนี่ยวัดสารากุลเลยครับเนี่ย สวยมาก แกะมือนี่พี่นะ หน้าแบบนี้หายากนะพี่ สุดยอด งาแก่พี่เก้าร้อยตั้งใจจะขายพันห้านะ ราคานี้ลดไม่ได้เลยพี่นะผมตั้งใจจะขายพันห้าแต่ว่าผมเอาแบบ พี่ๆเบาๆดีกว่ากำไรแบบน้อยๆไม่เอากำไรเยอะครับเนี่ยเอาเก้าร้อยพอ เป็นหมื่นเป็นแสนก็ขายได้นะพี่เนี่ย แต่ขายเท่านี้ครับ สำหรับพี่ๆนะ นี่ครับหลวงพ่อเดิมเรื่องโบราณ หกร้อยครับพี่หลวงพ่อเดิมครับ ปึ๊กเลย เก่ายันกรอบหกร้อย ตะกรุดจระเข้ขบฟัน หลวงปู่สุขหกร้อย ประหลอดกอ ประหลอดกอ หกร้อย เนี่ยดำงาพี่ นี่ดำงาอย่างใหญ่เลยมีดพระเดิม ดำงาวันมีคนเขามาโทรมาต่อเมื่อคืนเนี้ย ขายไม่ได้พี่ ด้ามงาพี่ไม่ได้ด้ามไม้ ด้ามไม้ฝักไม้ผมยังขายเป็นพันแล้วพี่ นี่ด้ามงาครับนี่กันเองเนี่ยพี่ดูดิ แล้วมีดแต่ใบมีดตีด้วยในยุคต้นเลยพี่ผมก็ยังอยู่นี่มะ พี่ดู ขายไม่ได้จริงๆต่อ เนี่ยพี่เนี่ยผมเอาแค่พันห้าเนี่ยลดไม่ได้แล้วพี่ พี่ดูดิ เนี่ยมันคุ้มแล้วพี่แค่งาก็คุ้มแล้วเนี่ยพันห้า มีดหมอ พกไปไหนก็ได้พี่เพราะเดิมเนี่ยแบบเนี้ย แค่งางาดุนเดียวก็ขายกันแพงแล้วพี่ นะผมพันห้าแบ่งให้ ถ้าขายไม่ได้ก็ส่งงานประกวดมีราคาแพงกว่านี้ผมอะ พานะอะไรอันนี้นะโคตรน่าใช้ด้วย ดูต่อนะ อันนี้ด้ามงาฝักงาพี่มีดสาลิกาเพราะเดิม ไปดูดิโคตรเก่าเลย จับเงินนะ นี่ด้ามงาสักฝักงา มีดสาลิกา นี่ครับจับเงินนี่ก็สวยครับพี่ งาโคตรเก่าเลยพี่ถึงยุคแล้วนะพี่ดูใบมีดดิ นี่ ด้ามงาฝักงาครับพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ พันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ อย่างน้อยก็เห็น ช่องอื่นเขาไลฟ์สามสี่พันนะอย่างเงี้ย ผมพันห้า เบี้ยแก้พ่อเดิม เบี้ยแก้หลวงพ่อเดิมครับ นี่เบี้ยแก้พ่อเดิมครับพี่ หกร้อย ครับพี่นี่ครับแล้วต่อนี่ครับ พี่สิงงาแกะ ตัวนี้โคตรสวยตัวใหญ่ด้วย เก่านะเหลืองฉ่ำเลยพี่ สิงสามขวัญพี่นี่ปะแกะคมลึก นี่ นี่พ่อเดิมครับพี่ นี่ นี่ฐานเขาเรียกฐานโย เป็นช่วงช่วงโค้งอะพี่เป็นช่วงโค้งของงาพี่นึกดิเห็นปะเป็นช่วงโค้งของงาเห็นไหม ช่วงโค้งของงาพี่งาจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ แกะนี่สวยมาก นี่สวยมากพี่นี่ นี่ครับพ่อเดิมครับพี่สวย สวยครับ สวยสุดๆสิงห์สามขวัญพ่อเดิมครับ เอาเก้าร้อยบาทพันห้าไม่ขายขายเก้าร้อย พี่แล้วนี่ช่วงโค้งเห็นไหมงาแกะ ม้าเสพนางเนี่ยโคตรเก่าเลยครูบาวังพี่สายเหนือ นี่เห็นไหม งานะพี่งาเป็นดุ้นเลยพี่ดูดิ พี่ดูเท่ากับนิ้วก้อยอ่ะ สองข้อนิ้วอ่ะ แล้วเก่า เพิ่งได้มาใหม่นี่นี่เก่า ฉ่ำเหลืองเลยพี่ นี่ ครูบาวัง ม้าเสพนางจานเต็มเลยพี่ สวย เอาเก้าร้อยบาทพันห้าไม่ขายขายเก้าร้อยใจอยากจะขายพันห้าดูกันต่อครับพี่องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อย รูปหล่อโบราณครับหลวงปู่บุญครับพี่ สามร้อย หลวงปู่ทวดเนื้อนวะปีศูนย์ห้า สามร้อย นี่ครับหลวงปู่ทวด ปั๊มซ้ำ สามร้อย หลวงพ่อกวยสมเด็จหลวงพ่อกวยพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ หลัง รูปเหมือนสามร้อย หลวงพ่อโบยครับวัดมะนาวสวยเก่าเหลืองช่ำเลยพี่ สามร้อย เบ็ดตาสนิมแดงหลวงพ่อแก้ว สามร้อย พระกิ่ง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ สามร้อย กดผงโบราณครับพ่อแก้ววัดพงมาลัย สามร้อย พี่ชอบพี่โทรมาได้เลยนะ นี่ครับหลวงพ่อไป หลวงพ่อไปสามร้อย นี่ครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ สามร้อย ขุนแผน ขุนแผนกระเบื้องเคลือบครับแขนอ่อนครับสามร้อย นี่ครับ ขุนแผนพี่ กระเบื้องเคลือบ ทรงพลใหญ่ครับสามร้อยสามร้อยคู่ละห้าร้อยครับเบี้ยแก้ปู่ เอี่ยม สามร้อย หนุมานพ่อกวย สามร้อย หลวงพ่อเงินครับ วัดดอนยายหอม สามร้อย ยอดขุนพลหลวงพ่อกวยครับเนื้อดินครับกูวัดไก่นะขี้ไก่ ห้าเส้นสวยมาก ยุคต้นๆเนี่ยพ่อกวยครับสามร้อย เพชรสมรพ่อพิษวัดขมังครับสามร้อย ตะกรุดโทน นี่ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมครับยาว ห้านิ้ว สามร้อย ตะกรุดไม้ครูไม้ไผ่ลวกครับพ่อกลวย สามร้อย ตะกรุดพ่อทา สามร้อย องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยสี่องค์พันครับ อี พี นี้กราบสวัสดีนะครับ